สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมเบจคนเดินป่านะครับ ทุกคนวันนี้นะผมก็จะไปตามหาองค์หญิงลับแลนะครับ ทุกคน ก็วันนี้เนี่ยผมมาคนเดียวนะครับ แล้วก็ฝนเนี่ยตกหนักมากเลยนะพี่ๆนี่นะ ฝนเนี่ยเพิ่งหยุดตกไปเองนะครับ ทุกคน ผมเนี่ย ต้องหาที่หลบฝนอย่างไวเลยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยผมเนี่ยอาจจะเปียกหมดเลยนะ ดีนะที่ผมเดินแล้วก็เจอเพลิงหินพอดีเลยนะครับพี่ๆผมก็เข้าไปหลบข้างในนะครับ ทุกคน ก็ผมเนี่ยตามหาองค์หญิงเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ หาได้ประมาณสามชั่วโมงแล้วนะพี่ๆนะ ก็ยังไม่พบองค์หญิงเลยนะครับ ไม่รู้ว่าองค์หญิงเนี่ยโดนจับตัวไปที่ไหนนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้เดินเข้ามาอยู่ในป่าไผ่นะทุกคน นี่เลยนะ ก็ต้องบอกพี่นะเมื่อวานนี้เนี่ยน้องสาวองค์หญิงเนี่ย บอกให้เราเนี่ยช่วยตามหาหน่อยนะครับ เพราะว่าโดนจับตัวไปนะครับ เมื่อวานเนี่ยผมก็หาเพื่อนติวเนี่ย จนทั่วนะก็ตะโกนเรียกก็แล้วนะครับพี่ๆก็ไม่เจอนะ แล้วก็ไม่ดินที่แบบ องค์หญิงเนี่ยจะตอบ เมื่อกี้ผมเจอตัวอะไรกระโดดบนต้นไม้ไม่รู้นะครับทุกคน นะครับ ก็โอเคพี่ๆครับ ตอนนี้นะฝนก็หยุดตกแล้วนะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ ต้องเดินตามหาต่อเลยดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าองค์หญิงท่านเนี่ยจะเป็นไงบ้างนะ ก็โอเค ก็ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ทุกคน โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยรีบตามหากันเลยดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าองค์หญิงเนี่ย อยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็ต้องบอกเลยนะว่าสร้อยที่องค์หญิงลับแลให้ผมเนี่ยผมใส่ไว้ในกระเป๋านะครับ มันร้อนแบบร้อนอีกแล้วนะครับ พี่ๆนะผมไม่กล้าห้อยคอหรือว่าถือนะครับ ทุกคนครับ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับผมไป นี่เลยนะทุกคน เมื่อกี้เนี่ยฝนตกหนักมากเลยนะครับ อุ๊ย ตอนนี้นะฝนก็เพิ่งหยุดตกไปเองนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลอง เดินหาดูแถวป่าไผ่นะ ดีนะทุกคนที่ผมเนี่ยเจอเพลิงหินนะครับ ไม่งั้นเนี่ยผมเปียกแน่นอน ยุงเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองเดินหาดูแถวนี้ก่อนนะครับ ถ้าไม่เจอ ผมต้องกลับไปดูข้างล่างนู่นนะ ซึ่งวันนี้ผมเนี่ยมาคนเดียวเลยนะครับ บุกเดี่ยวเลยนะครับ ส่วน ตัวนี้เสียงอะไรไหม เหมือนได้ยินเสียงปืนเลยอะ พี่ๆเหมือนมีรอยกินเลยอะ เหมือนมีตัวอะไร กินหน่อไม้เลยอะ ป่าแถวนี้เนี่ย ผมก็ไม่ค่อย ได้เข้ามาบ่อยนะพี่ๆนะ เราเนี่ยต้องระมัดระวังกันหน่อยนะ อาจจะมีพวกหมีเนี่ย ลงมากินหน่อไม้นะครับ พี่ๆได้ยินเสียงอะไรไหมเหมือนมีคนยิงอะไรเลยอะ โหข้างในนู้นเนี่ย รกมากทุกคน น่าจะเข้าไปไม่ได้นะ รกมากเลย ไม่รู้ว่าฝนเนี่ย จะตกลงมาหรือเปล่านะครับพี่ๆฝนเนี่ยมันมาเป็นช่วงๆนะ บางทีมาแบบ มาอย่างแรงเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เข้าหน้าฝนแล้วนะพี่ๆนะอุ๊ย นี่ทุกคน ผมได้ยินเสียงอีกแล้ว เพราะว่าผมเนี่ยเข้าป่าลึกเลยนะครับ ผมเนี่ยได้ยินเสียง เหมือนเสียงปืนเลยนะ ผมว่าฝนไม่น่าตกแล้วแหละเพราะว่าแดดเนี่ยออกแล้วนะ โอ้ย โอ้ย องค์หญิงครับ องค์หญิง โอ้ย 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 รกมากเลยพี่พี่ ฝั่งนี้เนี่ยเดินไม่ค่อยได้นะ เห็ดอะไรไม่รู้ทุกคนไม่รู้ว่า กินได้หรือเปล่านะครับ ผมเดินแล้วก็ผมสังเกตดูนะครับว่าผมเนี่ย เจอเห็ดแบบหลายชนิดเลยอ่ะ ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะครับ โหได้ยินเสียงไก่ป่าไหมทุกคน มันมีเสียงไก่ป่าร้องด้วยนะ ทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยก็ต้องเดินดูนะครับ ไม่รู้ว่าผมจะเจอองค์หญิงท่านหรือเปล่า เฮ้ยทุกคน เห็ดอะไรไม่รู้นะพี่ๆน่าจะเป็นเห็ดเมานะถ้าเป็นเห็ดโคนเนี่ยเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดเมาเลย ก็โอเคครับพี่ๆเดี๋ยว ผมเนี่ยจะ เดี๋ยวผมจะเดินหาต่อนะครับ ไม่รู้ว่าฝนเนี่ยจะตกหรือเปล่านะทุกคน ไป เดี๋ยวเราเดินหากันต่อเลยดีกว่านะครับผมไป โอ้ย ทุกคน ก็ตอนนี้เนี่ย ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่า ผมเนี่ยเดินมาโผล่ที่ไหนแล้วนะครับ โอ้ย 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 มีแต่ป่าไผ่นะพี่พี่ โอ้ย ผมเนี่ยก็ พยายามที่จะตามหาองค์หญิงเนี่ยเต็มที่แล้วนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมเนี่ย จะ เดินหาที่ไหนต่อนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยเปียกแล้วนะครับ เมื่อกี้เนี่ยฝนตกนะครับทุกคน ฝนตกหนักมากเลยนะเมื่อกี้แต่ว่ามาแป๊บเดียวนะ ก็คือตอนนั้นผมถ่ายพี่ๆดูไม่ได้ผมกลัวมือถือผมเนี่ย เปียกนะครับทุกคน เดี๋ยว ผมเนี่ยจะขอนั่งพักก่อนนะพี่ๆนะ ไม่รู้ว่า องค์หญิงเนี่ยอยู่ที่ไหนแล้วนะครับ ถ้าผมไม่เจอนะผมจะ ไปถามน้องสาวองค์หญิงต่อนะพี่ๆนะ อ๋อยุงเยอะมากเลยพี่ๆ โอ้ผมเปียกหมดเลย โอเคเดี๋ยวผมจะ ขอนั่งพักก่อนนะแล้วก็จะออกเดินตามหากันอีกรอบหนึ่งนะครับ พี่ๆตอนนี้เนี่ยเหมือนผมจะ ได้ยินเสียงลำธารนะครับ ก็คือ ผมเนี่ยมองไปทางไหนเนี่ยก็มีแต่ป่าไผ่นะ ถ้าผมยิงเข้าไปลึกเนี่ยผมอาจจะมีสิทธิ์ที่จะหลงป่าได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปตามเสียงน้ำดูนะว่า น้ำเนี่ยกินได้ไหม แล้วก็ หน่อไม้เนี่ยขึ้นเยอะมาก โอ้ย โอ้ย โอ้รกมากพี่พี่ โอ้ทุกคนรกมาก รกจริงทุกคนครับเออ ได้ยินเสียงน้ำไหม โอ้ยใกล้ถึงละ โอ้ย ตอนนี้เราเจอน้ำแล้วพี่พี่ นี่ ผมเจอน้ำแล้ว เหนื่อยมากพี่พี่ครับ อุ้ย น้ำเนี่ย เย็นสดชื่นมาก ก็คือ ผมเนี่ยพกน้ำมาด้วยแต่ว่าน้ำเนี่ยดันหมดไปก่อนนะครับ จริงๆน้ำพวกนี้เนี่ยเราก็สามารถกินได้เลยนะทุกคน โอ้ย ดีนะที่ผมเนี่ยได้ยินเสียงน้ำนะ ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะไปตามหาองค์หญิงเนี่ยที่ไหนดีนะครับ โอเค ทุกคนเดี๋ยวผมจะ เดินหาอีกรอบหนึ่งนะครับถ้าไม่เจอก็ผมต้องขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ เพราะว่าผมก็เดินหาตั้งแต่เช้าแล้วนะ ยังไม่เจอนะครับพี่ๆ เราต้องเดินระวังหน่อยนะเพราะว่ามันลื่นนะครับ ไป เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยดีกว่านะครับผม หน่อไม้ขึ้นเยอะมากเลยนะพี่ๆนะ ไปเดี๋ยว ผมจะต้องหาทางกลับบ้านก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมเนี่ย หลงมาอยู่ที่ไหนแล้วนะ เดี๋ยวผมกลับไปถึงบ้านเนี่ยกลับไปกินคงกินข้าวก่อนนะครับแล้วก็ จะ ต้องเดินทางต่อนะพี่ๆจะไปหาองค์หญิงนะครับ น้องสาวขององค์หญิงนะ ผมผม คาดว่าน่าจะ เขาน่าจะแบบ พอรู้นะพี่ๆนะ เฮ้ย โหพี่ๆเมื่อกี้งู ดีนะที่ตัวไม่ใหญ่อะ มันไปนู่นละ ไม่รู้ว่าผมจะกลับ ถูกทางหมอนะครับ ผมเข้ามาไหนแล้วก็ไม่รู้ ผมเดิน ไปทุกคน เดี๋ยว เราไปเจอกัน ตอนถึง ทางกลับบ้านเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมต้องรีบหาทางก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกผมหลงแล้วนะ ทุกคน ตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยได้เดิน มาถึงทางแล้วนะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมไม่เจอองค์หญิงนะครับพี่ๆผมเนี่ยก็พยายามเดินหาจนทั่วแล้วนะครับ โอ้ยหนาม นะ ก็ โอเคพี่ๆครับ ตอนนี้ผมรู้สึกหิวข้าวมากเดี๋ยวผมก็จะขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะ วันนี้ก็ตามหาทั้งวันแล้วนะครับไม่เจอองค์หญิงนะครับทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะรีบไปหาน้องสาวองค์หญิงลับแลนะครับพี่ๆไม่รู้ว่า เขาเนี่ย จะออกมาให้ผมเห็นอีกหรือเปล่านะครับทุกคนโอเคพี่ครับไปเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ